สวัสดีค่ะ หลังจากเผยแพร่คลิปเกี่ยวกับกลยุทธ์ของกัมพูชาที่ใช้กับประเทศไทย และเฝ้าดูและวิเคราะห์ข่าวต่างๆ เพราะพี่สาวดิฉันอยู่ชายแดนไทยกัมพูชา ทุกคนในครอบครัวเป็นห่วงเขามาก แต่พวกเขากับลูกๆไม่ยอมย้ายมาอยู่กับดิฉันที่อยู่ใกล้กรุงเทพ ทำให้ต้องจับตาและวิเคราะห์สถานการณ์ เพื่อว่าเมื่อไรถึงจะพาพวกเขาออกมาจากบริเวณนั้นได้ จึงทำให้ดิฉันศึกษาและอ่านทุกตำราและทฤษฎีทางสงครามเป็นพิเศษ เมื่อเช้าฟังข่าวว่ามาเลเซียส่งคนไปสังเกตการณ์ที่กัมพูชา คำถามในใจ แล้วทำไมไม่มาไทยก่อนล่ะ ทางทหารบอกว่าไม่มีนัยสำคัญ แต่ดิฉันว่าไม่ใช่นะ และดิฉันทบทวนในปี 2567 และ 2568 มีข่าวการเตรียมฝึกร่วมรบระหว่างกัมพูชา สหรัฐและอาเซียน อันนี้มันแปลกๆเข้าไปใหญ่ รวมทั้งเมื่อเช้าข่าวนักการทูตของสหรัฐที่จะมาประจำที่ประเทศพูดว่าสงครามหรือความขัดแย้งเช่นนี้ ไม่มีประโยชน์ต่อประชาชนไทยหรือช่วยเสริมความแข็งแกร่งของพันธมิตรสหรัฐไทยเลย ดิฉันยิ่งสงสัยหนักว่า อ้าว แล้วจะให้ไทยนั่งเฉยๆและถูกโจมตีฝ่ายเดียวอย่างนั้นหรือ ถ้าเป็นบ้านท่าน ท่านจะทำอย่างไร สิ่งเหล่านี้ควรไปพูดกับกัมพูชาไม่ใช่ไทยนะท่าน ท่านบอกผิดข้างไปหรือเปล่า หรือว่าท่านกำลังยืนอยู่ฝั่งใด สิ่งเหล่านี้ และการต่อจิ๊กซอว์ของข่าวหลายชิ้น มันกำลังสะท้อนความกังวลที่หลายคนไทยอย่างดิฉันรู้สึกว่าสหรัฐเปลี่ยนขั้วหรือละเลยไทย ในขณะที่เริ่มฟื้นความสัมพันธ์กับกัมพูชาอย่างชัดเจนมากขึ้น ในปี 2024 ถึง 2025 มาดูคำตอบอย่างมีหลักฐานและมิติเชิงลึก ดิฉันเล่าให้ฟังจากการศึกษาข่าวต่างๆอย่างละเอียดว่าสหรัฐไม่ได้เลิกสนับสนุนไทยแต่เริ่มสมดุลความสัมพันธ์ในภูมิภาคมากขึ้น เพื่อรักษาอิทธิพลในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ หลังจีนขยายบทบาทในกัมพูชาอย่างชัดเจน แล้วมาฟังประเด็นคำอธิบายเพิ่มเติมดังนี้ ประเด็นที่ 1 สหรัฐผิดหวังกับท่าทีไทยในช่วงหลัง เนื่องจากรัฐบาลไทยหลายสมัยมีแนวโน้มใกล้จีนมากขึ้น โครงการรถไฟ 5G การทหาร และไทยไม่ประณามรัสเซียเรื่องยูเครนตามแนวสหรัฐ รวมทั้งไทยวางตัวเป็นกลางมากเกินไปจนสหรัฐมองว่าไม่สามารถพึ่งพาได้ในเชิงยุทธศาสตร์และการเปลี่ยนรัฐบาลที่ไม่แน่นอน ทำให้ความสัมพันธ์ขาดความต่อเนื่อง จนมีนักวิชาการหลายคนระบุว่าไทยหลุดจากวงในของยุทธศาสตร์อินโดแปซิฟิกของสหรัฐไปแล้ว ประเด็นที่ 2 กัมพูชาเริ่มส่งสัญญาณเปิดทางให้สหรัฐกลับมาหลังจีนขยายอิทธิพลเต็มที่ในฐานทัพเรือรินจนสหรัฐกังวล กัมพูชาเริ่มใช้ยุทธศาสตร์สร้างสมดุล โดยเชื้อเชิญสหรัฐเข้าร่วมฝึกร่วม เยือนท่าเรือและร่วมพูดคุยระดับผู้นำทหาร ซึ่งสหรัฐจึงเห็นช่องทางแทรกกลับและฟื้นสัมพันธ์กับกัมพูชาอย่างจริงจัง ประเด็นที่ 3 นโยบายสหรัฐปรับจากพันธมิตรเดิมเป็นเน้นการแข่งขันเชิงอิทธิพลสหรัฐมองว่าการเมืองในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้กำลังเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว พันธมิตรเก่าแบบไทยฟิลิปปินส์เริ่มไม่มีเสถียรภาพเชิงยุทธศาสตร์เท่าเดิมสหรัฐจึงเริ่มจับมือประเทศใหม่ๆที่พร้อมให้ความร่วมมือเพื่อ รักษาสมดุลอำนาจกับจีน เช่น เวียดนาม อินโดนีเซีย และตอนนี้ก็คือกัมพูชา สรุปประเด็นสำคัญ สหรัฐไม่ได้เลิกสนับสนุนไทย แต่ความไว้วางใจลดลงอย่างมาก และหันไปทางกัมพูชา เพราะกัมพูชาเปิดช่องให้กลับเข้ามา ซึ่งเท่ากับเป็นการสกัดจีน ทำให้สหรัฐได้ประโยชน์ และความกังวลใจที่ฝ่ายไทยควรกังวล คือหากไทยไม่รักษาสถานะเชิงยุทธศาสตร์ อาจถูกมองว่าไม่สำคัญ ในเกมภูมิรัฐศาสตร์ ไม่มีมิตรแท้หรือศัตรูถาวร มีเพียงผลประโยชน์แห่งชาติ ดังนั้นหากไทยต้องการกลับมาอยู่ในวงในของยุทธศาสตร์อเมริกาอีกครั้ง โดยไม่ใช่เป็นผู้ขอความช่วยเหลือ แต่ต้องวางตัวในฐานะผู้เสนอทางออก โลกจะฟังผู้เสนอทางออกเสมอ ในคลิปต่อไปดิฉันจะมาคุยต่อว่า ประเทศไทยควรเล่นหมากในกระดานนี้อย่างไร โดยพลิกเกมทำให้ไทยชนะกัมพูชา โดยไม่เป็นทาสหรือถูกครอบงำจากประเทศใด แต่เป็นผู้ชนะที่ทำให้ไทยผงาดเป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจในภูมิภาคอาเซียน ให้ความฝันของกัมพูชาที่คิดจะมาแทนที่ไทย ในภูมิภาคนี้ ฝันค้างไปเลย สิ่งที่ดิฉันเล่าและวิเคราะห์ให้ทุกท่านฟังย่อมมีหลักฐานเสมอ เพราะต้องการให้เสียงนี้ส่งสารไปทั่วประเทศจนถึงผู้นำประเทศ กองทัพและประชาชน เพราะเรากำลังเผชิญสงครามซ้อนสงครามอยู่ ความจริงเรื่องนี้รัฐบาลหรือขุนและกองทัพหรือเรือ น่าจะรู้อย่างดีอยู่แล้ว เหลือแต่หมากตัวอื่นถ้ารู้น่าจะเข้าใจมากขึ้นในกระดานที่ท่านกำลังเดินอยู่ในเกมอำนาจของโลกอย่าพลาดในติดตามคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ